สวัสดีเจ้า สาวเจียงฮายเจ้า โค้ชสาวว่าสาวเจียงฮายเนาะ แลงนี่จะยะแกงเห็ดห่านะเจ้าเนาะ เห็ดห่าหรือว่าเห็ดตับเต่าน่ะนะเจ้า เจียเจ้า อันนี้ล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยเจ้า หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ เดี๋ยวไปแกง ไปดูน้ำพริกเจ้ามีอย่างพ่อง เกลือ ชูรส กะปิ กระเทียม หอมแดง พริกดิบนะเจ้า แล้วก็ห่าแห้งเจ้า ห่าแห้งจะเป็นปลา ปลาสร้อยไงเจ้า เอาไปตากแห้งนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปตัวเจ้ามันจะได้นัวๆนะเจ้าเนาะ โอเค ไปแกงกันเลยเจ้า ตั้งน้ำแล้วนะเจ้า น้ำเดือดแล้วเนาะ ใส่น้ำพริกลงไปเลยเจ้า ติดตามตะกี้นะเจ้าเนาะ ล้างครกด้วย จะได้ลำๆเนาะ ใส่ห้าแห้งลงไปเลยเจ้า พอเดือดเดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดห่าเจ้า เห็ดห่านี่จะขาดไม่ได้คือ อ่า ยอดบะเม่านะเจ้า หรือยอดบะขามอ่อน หรือยอดส้มปล่อยนะเจ้า เนี่ยเราต้องใส่ให้มันมีรสชาติเปรี้ยวด้วยเจ้า ถ้าบ่ใส่มันก็บ่เปิงนะเจ้าเนาะ มันจะ จะได้อ่ะ เปิดต้องใส่อ่ะ มันต้องออกส้มๆหน่อยเจ้า ถ้ามันมียอด อ่า มะเม่า ยอดส้มปล่อย หรือยอดมะขาม ใส่ยอดส้มโมงนี่ก็ได้เจ้า หรือยอดผักติ้ว ยอดที่มันยังมาซึบส้มนะเจ้า ใส่ได้หมดเจ้า โอเค น้ำเดือดแล้วใส่เห็ดเลยค่ะ และมีแหมย่าง เดี๋ยวเราจะใส่ปั้นข้าวเหนียวนะเจ้า ปั้นเหนียวเหนียว ปั้นเหนียวเหนียวก้อนหนึ่งเจ้า ก้อนแบบต้องใหญ่เจ้า ก้อนประมาณนี้ ประมาณนี้เจ้า เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในเห็ดด้วย ถ้ามันเป็นเห็ดที่ว่ามันมีพิษ หรือเห็ดที่มันมี อ่า ยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยเจ้า ข้าวเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะเจ้า ข้าวเป็นสีม่วงมันเป็นสีขาวเนาะ ก็คือเห็ดนั้นกินมาได้เจ้า ต้องเอาทิ้งเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า ไปรอดูเม็ดข้าวน่ะ ดูอันข้าวน่ะเจ้าเนาะว่ามันจะเป็นสีม่วงก็ ถ้าว่าเป็นสีม่วงก็คือกินได้เจ้า รอเดือดเจ้า ถ้าเดือดสักคำเดี๋ยวเราจะใส่ยอดเม่านะเจ้า ปี้น้องตางแต่ละแต่ละแต่ละภาคก็จะเมนูจะบ่เหมือนกันนะเจ้า จะกินบ่เหมือนกัน แกงก็บ่เหมือนกันตัวเจ้า แต่ตังเจียงฮายอะเจ้าเนาะ เปิ้นป้อแม่ปากินจีอี้อะเจ้า ก็ต้องแกงจีอี้อะเจ้า ก็คือลำเจ้า แกงแบบภาคอื่นก็บ่ฮู้ว่าจะรสชาติเป็นจั่งใดพ่องแล้วอะ เราบ่เคยกินเลยเจ้า เม็ดข้าวไว้ในนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าเห็ดมีพิษหยังก่อไอ้ไหน เห็ดเดือด หม้อเดือดละ เราใส่นี่ลงไปเลยเจ้า ใส่ยอดบะเมา น่ะ ข้าวมันเป็นสีม่วงอะเจ้า เดี๋ยวรอดูสักกำแหม สักกำเจ้า เห็ดขนก็ยังบ่ได้ เดี๋ยวยังบ่ได้ซื้อมาแกงแต่นะเจ้า เพราะว่ามันคนมันรู้กันนะเจ้าเนาะ มัน มันได้บ่เยอะเจ้า แต่ฝนมันบ่ค่อยตกเลยเจ้า สองสามวันนี่ นี่เจ้า ไม่เป็นสีม่วงนะเจ้าเนาะ เป็นสี สีเห็ดนะเจ้าเนาะ โอเค กินได้เจ้า ชูรสอันเขาจะให้เอาใส่ลงไปแล้วนะเจ้าเนาะ ใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวรอเห็ดสุกก่อน โอเคเจ้า สุกแล้วเนาะ ดูเห็ด เห็ดเนาะหดลงไปเยอะเลยเจ้าเนี่ย สุกละ เดี๋ยวเราจิ้มดูก่อนค่ะ อืม อร่อยเจ้า ตักใส่ถ้วย นี่ ตักใส่ถ้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเจ้า แกงฮ้อนๆนะเจ้าเนาะ เนี่ยง่ายๆเจ้า โอเคเจ้าชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์นะเจ้าเนาะ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวเจียงฮายเพื่อจะได้รับชมเมนูใหม่ๆนะเจ้าเนาะ ครัวบ้านสาวเจียงฮายก็ จะเอาเมนู อ่าใหม่ๆมานำเสนอนะเจ้าเนาะ ว่าจะกินเหมือนกันก็แกงเหมือนกันก็ลักษณะเป็นจะได้อีนะเจ้าเนาะ โอเคเจ้า ปะกันเมนูหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า